สวัสดีพี่น้องชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ จะนำข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินของธนาคารออมสินมาฝากทุกท่านนะครับ เป็นมาตรการนะครับให้กู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดอกแค่ สิบ บาทนะครับ ช่วยเพื่อช่วยเหลือเยียวยาในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับ หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือช่วยคนไม่ผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวธนาคารออมสินจะให้กู้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดอกแค่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ หก เดือนแรกไม่ต้องผ่อนชำระด้วยนะครับ และโครงการนี้ไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะครับสำหรับอาชีพอิสระนะครับ เป็นมาตรการให้กู้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกแค่ สิบ บาทนะครับ ช่วยเหลือช่วยเหลือคนไม่ผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอื่นๆนะครับ วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนสูงสุด สอง ปีนะครับ แล้วก็ปลอดชำระงวดแรก หก งวดแรกด้วยนะครับ หมายความว่า หก งวดแรกไม่ต้องชำระนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะยังหางานไม่ทันนะครับ และไม่ต้องใช้หลักประกันด้วยนะครับ หมายความว่าไม่ต้องใช้คนค้ำหรือว่าไม่ต้องใช้หลักประกันในการค้ำนั่นเองนะครับ มาดูนะครับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ หนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทยนะครับ มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ บางคนจะบอกอุ้ยมีรายได้ตั้ง สามหมื่น ใครเราคงกู้ไม่ได้หรอก เขาเอาคนมีรายได้ สามหมื่น ไม่ใช่นะครับ ข้อที่สองบอกว่ามีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเรามีเงินเดือน แปดพัน เก้าพัน เงินเดือนไม่ถึงหมื่น เงินเดือน หมื่นห้าพัน เงินเดือน สองหมื่น เงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน ยังได้เลยนะครับ แต่ไม่ให้เกิน สามหมื่น แค่นั้นเองนะครับ หรือว่า สามหมื่น ยังได้ แต่ไม่ให้เกินกว่า สามหมื่น นะครับ คุณผู้ชมครับ <coughs> ขออภัยครับ เอานะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย ข้อที่สองบอกว่ามีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน ข้อที่สามบอกว่าประกอบอาชีพอิสระนะครับ เช่นพ่อค้าแม่ค้าคนขับแท็กซี่มัคคุเทศก์ อันนี้น่าจะรวมคนขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ อันนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าก็ขับรถเหมือนกันก็อิสระเหมือนกันนะครับ ข้อที่สี่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้ามีที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องมีที่อยู่ถึงบ้านเช่า แล้วก็มีให้เป็นหลักเป็นฐานให้เขามาตรวจสอบได้นะครับ หรือถ้ามีบ้านเป็นของตนเองนั้นยิ่งดีเลยนะครับ อยู่บ้านตัวเองนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพก็มีบ้านเช่าเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับหก เมื่อรวมรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืนรวมกันไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือ <coughs> คุณสมบัตินะครับของผู้กู้นะครับมาดูขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับข้อที่หนึ่งเห็นไหมครับลงข้อที่สอง ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสามเลือกเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสี่ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ห้าจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมานะครับคุณผู้ชม ระยะเวลาการลงทะเบียนนะครับ จริงๆแล้วเขาจะให้กรอกใบสมัครลงทะเบียนวันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกสามเป็นต้นไปนะครับวันที่หนึ่งอาจจะเข้าไป ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับแต่ที่จะยื่นใบสมัครกรอกใบสมัครจริงๆก็คือ วันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกสามเป็นต้นไปนะครับแล้วก็สิ้นสุดโครงการการยื่นกู้ในวันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกสามนะครับก็รีบๆนะครับก็บางคนอาจจะมาไม่ทันก็จะบอกว่าอุ้ยกู้ยากมาไม่เห็นให้กู้เลยก็มันสิ้นสู่โครงการแล้วครับเขาจะให้กู้ได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบยื่นกู้ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนสองห้าหกสาม จนถึงสามสิบธันวาคมสองห้าหกสามนะครับอย่าเลยกว่านี้ไปถ้าเลยกว่านี้มันสิ้นสุดโครงการแล้วคุณก็จะกู้ไม่ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือข่าวสาร ที่ Sisaket Channel นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ